สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 20 มีนา 2565 นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้ มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ 900 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองนะวันที่ 20 มีนา 2565 นะคะ ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 30,350 บาท รับซื้ออยู่ที่ 30,250 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 30,850 บาท รับซื้ออยู่ที่ 29,698 บาท 44 สตางค์ค่ะ และ spot gold นะคะ มีการปรับลดลงเนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1921.90 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1920.575 ค่ะ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 1.12% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 33.329 ค่ะ มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.31% ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ